สวัสดีค่ะสาวๆ ในภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่ของค่าย Marvel แต่ละฉากมักเต็มไปด้วยการต่อสู้ บู๊ระห่ำอยู่เสมอ แต่ใครจะเชื่อว่าเบื้องหลังนักแสดงแต่ละคนนั้นรั่วยิ่งกว่าใคร พกความฮามาสุดติ่งยิ่งกว่าตลกคาเฟ่ ซึ่งโมเมนต์เหล่านั้นแอดก็ได้มัดรวมมาเสิร์ฟให้สาวๆกันแล้ว ส่วนขวัญใจใครจะรั่วเบอร์ไหน ไปดูกันจ้า นี่คือ Top 10 Box กล่องขนมแสนอร่อยส่งตรงจากญี่ปุ่น ใน Top 10 Box ขนมแต่ละอย่างมีเอกลักษณ์และอร่อย เช่น คิทแคทมะม่วง คิทแคทราสเบอรี่ cookie and cream หรือเบอร์เกอร์ DIY ทำเอง และอื่นๆอีกมากมาย yum กินตอนดู Netflix ในออฟฟิศหรือเป็นของขวัญให้คนที่คุณรัก มันต้องมี ในแต่ละเดือนเราจับคู่ขนมมีเอกลักษณ์และรสชาติใหม่ๆใน Top 10 Box ด้วย ดังนั้นสั่งซื้อกล่องของเราผ่าน Line @top10 @topsib @top10 ลิงก์ใต้ description คริสแฮมเวิร์ดโดนซัดจนหมอบ ประเดิมกันด้วยฉากแรกของหนุ่มคริสแฮมเวิร์ดที่เรียกเสียงฮาให้แฟนๆอย่างเราได้เป็นอย่างดี คือฉากการต่อสู้หลุดๆรั่วๆของเทพเจ้าทอค่ะ โดยเขาถือค้อนอาวุธคู่ใจซัดคู่ต่อสู้จนหงายเก๋งไปก่อนแล้วหนึ่ง แต่พอวิ่งเข้าไปชาร์จอีกคนที่กำลังนั่งคุกเข่าด้วยท่าทางมั่นใจ และเกิดเหตุแบบนี้ ถึงจะเป็นทอก็เถอะหมัดเดียวจอด หายจากเฟรมกล้องไปเลยจ้า ใครเห็นฉากนี้ต้องขำแน่ๆ ก็นะ วิ่งเข้าไปชาร์จแล้วโดนตอกกลับสงายขนาดนี้ เขาเรียกว่าท่าดีทีเหลวหรือเปล่าคะ ดาไนกับแชดวิกโดนแกะแย่งซีน ฝ่าบาทสุดเท่แชดวิกโบสแมน กับผู้ช่วยคนสวยดาไนกูริล่าขำกันไม่ไหว เมื่อตอนเข้าฉากใน Avengers Infinity War โดยในขณะที่หนุ่มแชดวิกกำลังคุยด้วยน้ำเสียงและหน้าตาซีเรียสอยู่นั้น น้องแกะที่อยู่ด้านหลังก็
A sense of peace.
นักแสดงก็ยังทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ พูดต่อไป แต่มันก็ส่งเสียงอีกหนึ่งอัลบั้ม เท่านั้นแหละฝ่าบาททนไม่ไหวต้องหันไปแซวเจ้าตัวดี ขณะที่ดานายกับทีมงานหลุดขำกันไปแล้ว แหมช่างร้องได้ถูกจังหวะจริงๆ เจนนิเฟอร์ ลอเรนซ์กับโมเมนต์ยังไหวอยู่ มิสทิกตัวละครสุดเฉี่ยว เปรี้ยว เซ็กซี่ ที่รับบทโดยเจนนิเฟอร์ ลอเรนซ์นั้น มีผิวสีฟ้าทั้งตัว ซึ่งแน่นอนค่ะว่ากว่าจะออกมาเป๊ะอย่างในหนัง เธอต้องใช้เวลาในการ paint สี แต่งตัวนาน 6-8 ชั่วโมง ทั้งง่วงทั้งเมื่อย เพราะต้องติดเกล็ดพ่นสีหลายรอบหน้างี้บ่งบอกถึงความเหนื่อย เหนื่อยมาก แต่ฉันก็ยังไหวอยู่ ก็นะ กว่าจะได้แสดงหน้ากล้องสักที คงเผลอหลับไปหลายรอบแล้วมั้งเนี่ย เฮลลี่เบลลี่ และผ้าคลุมไม่รักดี ตัวละครสตอมใน X-Men อาจจะดูทรงพลัง ซีเรียสแทบตลอดเวลา แต่พอเป็นเบื้องหลังการถ่ายทำบอกเลยว่าหลุดรั่วกันสุดๆ เพราะในขณะที่เฮลลี่เบลลี่กำลังทำท่ารวบรวมพลังเรียกลมอยู่นั้น อยู่ๆก็เกิดเหตุการณ์นี้ เอ๊ะ อ้าว ทำไมไฟดับ โธ่ ผ้าคลุมปิดหน้านี่นา หมดกัน จากท่าทรงพลังเมื่อกี้ กลายเป็นฉากขายขำไปในทันที ขณะที่ทีมงานก็ฮาไปด้วย ไม่เป็นไรนะคะ เอาใหม่ เอาใหม่ เบเนดิกต์ คัมเบอร์แบชรับอาวุธไม่ได้ ใครว่าจอมเวทสุดเท่อย่างเบเนดิกที่แสดงเรื่องด็อกเตอร์สเตรนจ์จะหลุดกับเขาไม่เป็น โดยเป็นฉากที่บารอนมอร์โดพูดคุยกับเขา แล้วต้องมีการโยนส่งอาวุธให้โดยไม่มองเพื่อความเท่ แต่ปรากฏว่าโธ่เบาไปนิด ไม่ถึงมือค่ะ เอาใหม่เอาใหม่ พอถึงรอบสองจะรับได้ไหม ไปดู แหม เกือบจะได้แล้วเชียว ดันไปเด้งติดนิ้วเฉย งานนี้ทำเอาจอมเวทถึงกับเซ็งเป็ดเลยทีเดียว แต่เรื่องแบบนี้จะพลาดก็ไม่ใช่เรื่องแปลก เพื่อความคูลดูเท่ก็ต้องหลายรอบหน่อยนะเฮีย พอล รัดโยกย้ายส่ายสะโพก เป็นซูเปอร์ฮีโร่ใครว่าจะต้องเหล่ท่อ เอ้ย หล่อเท่เป็นอย่างเดียว ความรั่วฮาก็ต้องจัดเต็มด้วย อย่างพอล รัดที่แสดงเป็นแอนท์แมน มีอยู่ฉากหนึ่งเขาต้องหิ้วกระเป๋าเข้ามาด้านใน แต่แทนที่จะเข้ามาอย่างเท่ กลายเป็นแบบนี้แทน แหม ถ้ามันได้จริงๆ จนคนอื่นๆในฉากหลุดขำกันเลยทีเดียว จ้างร้อยเล่นล้านแบบนี้ อยากรู้จริงๆว่าไปเรียนเต้นจากไหนคะ เอวพลิ้วเกิน โรเบิร์ต ดาวนีย์ จูเนียร์ร้องจากตอนแกะพิมพ์ ย้อนกลับไปในปี 2007 ในภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่ไอรอนแมน รับบทโดยโรเบิร์ต ดาวนีย์ จูเนียร์ หลายคนคิดว่าชุด costume ที่ใส่เป็น CG แต่มันคือของจริง ที่มีการสร้างขึ้นมาจากการทาน้ำยางลงบนตัวเขา เพื่อทำเป็นส่วนเครื่องปฏิกรณ์อาร์ค ใช่ค่ะ บนตัวจริงๆ ซึ่งตอนทาไปก็เป็นเพลินดีหรอก แต่หลังจากมันแห้งก็เริ่มรู้สึกไม่สบายตัวขึ้นมา จนกระทั่งถึงตอนแกะออก โอ้โห เสียงหลงเลยค่ะคุณผู้ชม ทำเอาทีมงานขำกาก ต่อให้เป็นไอรอนแมนก็เถอะ โดนแว็กซ์ขนจะเป็นเข้าไปแบบนี้ ใครทนไหวก็ไม่ใช่คนแล้วจ้า เจค จิลเลนฮานขำเพราะยิ้มของทอมฮอลแลนด์ พ่อหนุ่มสไปดี้ทอมฮอลแลนด์เป็นอีกคนที่ต้องมีความหลุดรั่วติดตัวอยู่เสมอ เหมือนอย่างในฉากหนึ่งเรื่องสไปเดอร์แมน Far From Home ที่เจค จิลเลนฮานต้องจับมือพูดคุยกับเขา แต่หลังจากเจคพูดจบ ทอมก็ยิ้มให้ แต่สงสัยคงจะกวนโอ๊ยไปหน่อย เลยทำให้อีกฝ่ายหลุดขำออกมา แบบนี้ และดูเหมือนจะหลุดจนฉุดไม่อยู่ ขำแล้วขำอีกสลายเทคมากๆ สุดท้ายกลายเป็นว่าหัวเราะทั้งกองถ่าย ชักอยากรู้ซะแล้วสิว่าทอมไปทำหน้าแบบไหน ถึงได้ฮากระจายขนาดนี้เนี่ย บรีลาสันกับเบื้องหลังการบินสุดระทึก ในเรื่องกัปตัน Marvel อาจมีฉากการต่อสู้ที่เท่ น่าตื่นตาตื่นใจมากมาย แต่ถ้าเห็นเบื้องหลังการบินของสาวบรีลาสัน หลายคนอาจจะอึ้งได้ เพราะฉากที่เธอต้องต่อสู้กับมนุษย์ต่างดาวนอกโลกนั้น แท้จริงแล้วเป็นแบบนี้ ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าสุดเท่น่าระทึกนั่น เป็นฝีมือคนสองคนช่วยกันควงอุปกรณ์จนหมุนติ้วๆจริงเหรอ และที่สำคัญคือนักแสดงสาวก็หมุนตัวชิวๆ เหมือนตัวเองบินได้อีกต่างหาก เอ๊ะ หรือว่า inner มันได้ จนลืมไปเลยว่าเคยใช้อุปกรณ์กันคะ คริส เฮมเวิร์ธใส่สูทพุงเด้งดึง หากคุณเป็นแฟน Avengers Endgame คงรู้ดีว่าช่วงท้ายๆของเรื่อง เทพเจ้าทอจะกลายร่างจากหล่อล่ำไปเป็นหุ่นหมีพุงพลุ้ย แต่สงสัยว่าตอนคริส เฮมเวิร์ธใส่สูทพุงคงจะไม่พอดีตัว หรือนึกสนุกอะไรขึ้นมา ถึงได้ทำท่าตลกๆแบบนี้ พุงนุ่มๆเด้งดึงดีจังค่ะคุณผู้ชม ดูเหมือนเฮียเขาชอบอยู่นะ แต่เวลาต่อสู้คงลำบากน่าดู ส่วนเหตุผลนั้น ทางทีมงานบอกว่าทำมาเพื่อสร้างความฮาโดยเฉพาะ ส่วนจะจริงหรือไม่ ไปลองดูแล้วมาเมาส์กันใต้คอมเมนต์นี้เลย reaction สุดฮาของโซอี้ ซาดาน่าเหล่านักแสดงจาก Guardian of the Galaxy ก็ขยันปล่อยช็อตรั่วๆฮาๆไม่แพ้กับเรื่องอื่น โดยเฉพาะในฉากที่แดร็กซ์ แมนทิส และกาโมล่าต้องมารวมตัวกัน แต่จู่ๆหนุ่มเดวิดบอทิสตาที่แสดงเป็นแดร็กซ์ดันเผลอหลุดคำหยาบออกมา สาวโซอี้ ซาดาน่าเลยออกอาการอย่างที่เห็น ซึ่งให้อารมณ์เหมือนกับจะบอกว่าแบบนั้นดีแล้วหรอคะคุณพี่ ถึงจะไม่ได้พูดอะไรออกมา แต่เอาเป็นว่าแค่เห็น reaction บนใบหน้าของเธอก็ฮาแล้วค่ะ เคท แบลนเชตฟาดคริส เฮมเวิร์ธจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อทอกับเฮล่าต่อสู้กัน เบื้องหน้าอาจจะระทึก แต่เบื้องหลังนั้นเกินคาดมากๆเลยค่ะ โดยในขณะที่ทั้งคู่ใช้อุปกรณ์ฉากคล้ายหอกฟาดกันอยู่นั้น จู่ๆส่วนปลายก็กระแทกโดนขาของคริส เฮมเวิร์ธเข้าเต็มๆ นั่นแค่เบาๆนะ เพราะอีกฉากนั้น โอ้โหอย่าว่าแต่สาวเคทตกใจเลยค่ะ แอดเองก็พอกัน ไม่รู้ว่างานนี้เทพเจ้าทอจะเซเพราะฝ่ามืออรหันต์หรือเปล่า แต่ถ้าทีมงานไม่พอ ติดต่อแอดได้นะคะ เพื่อนหนุ่มหล่อซะอย่าง อเมริกาก็แค่หน้าปากซอยค่ะ ไรอัน เรโนลส์ดึงเมคอัพหลังแต่งเสร็จ ตัวละครสุดฮาบ้าระห่ำอย่างเดดพูลไม่ได้แค่รั่วแต่ในเรื่องเท่านั้น เบื้องหลังก็จัดหนักเหมือนกัน โดยเป็นช็อตที่หนุ่มไรอัน เรโนลส์กำลังนั่งนิ่งๆให้ช่างแต่งหน้าเปลี่ยนลุคเป็นเดดพูลที่สมบูรณ์แบบมากที่สุด แน่นอนว่างานนี้ใช้เวลานาน จนกระทั่งแต่งเสร็จปุ๊บ องค์พ่อเดดพูลก็ประทับทันที เดี๋ยวเดี๋ยว อะไรกันคะนั่น เอาจริงดิ งานนี้ทำเอาช่างแต่งหน้าอึ้งรับประทาน โยนแปรงแต่งหน้าทิ้งและเดินหนีออกไปหมดด้วยความเซ็งเป็ด แต่ทั้งหมดที่ทำนั้นเป็นโจ๊กของนักแสดงหนุ่มค่ะ ไม่ต้องตกใจไปนะคะ ซือมู่หลิวกับการต่อสู้สุดฮาในชางชี ความดุเดือดในภาพยนตร์ชางชี ฮีโร่สไตล์เอเชีย ก็เข้มข้นพอๆกับความบันเทิงที่ผู้กำกับพยายามใส่เข้าไปเช่นกัน อย่างเช่นฉากที่ชางชีต่อสู้กับทหาร แทนที่โดนปุ๊บจะล้มไปเลย กลายเป็นว่าขอกวนต่อ ชักกระเดวกระเดวสักหน่อย โอ้ย กว่าจะตายทั้งที ลีลาเยอะจริง ทำเอานักแสดงหนุ่มทนไม่ไหว ต้องหันมายิ้มและยกนิ้วให้กล้อง อย่างกับจะบอกว่า very good แหม ถ้าจะฮาขนาดนี้ต่อให้คัดหลายรอบก็บ่ยันค่ะ คริส เฮมเวิร์ธจับมือแทนไฮไฟฟ์เรื่องราวของกองถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องทอร์แร็กนาร็อกยังคงยืนหนึ่งในเรื่องของความฮาค่ะ โดยเป็นตอนที่เทพเจ้าทอและฮักนั่งอยู่ด้วยกัน แล้วผู้กำกับก็สั่งทั้งคู่ว่าให้ยกมือทำท่าไฮไฟฟ์แต่ทั้งคู่กลับทำกันแบบนี้
High five.
ทำเอาทีมงานขำกันอยู่นาน ก่อนที่ผู้กำกับจะบอกกับเขาว่า
I'm not holding.
แหม จับซะแน่นเลย เอ๊ะ หรือว่าการไฮไฟจะไม่สาแก่ใจ เลยเปลี่ยนไปทำเนียนจับมือกันคะ เคทแบลนเชตกับลีลาแดนซ์เมามัน ถึงในทอและนล็อกเคทแบลนเชตจะเล่นเป็นตัวร้ายอย่างเฮล่า เทพีแห่งความตาย แต่ระหว่างพักเบรกแม้ก็ใช่ย่อยนะจ๊ะ ไม่เชื่อดูเลย โอ้โห ลีลาท่าทางนี่สุดเหวี่ยงฮากระจาย ผิดจากลุคร้ายๆในหนังอย่างกับคนละคน อารมณ์ดีแบบนี้ สงสัยเรื่องต่อไปต้องเปลี่ยนจากนางร้ายเป็นนางเอกบ้างแล้ว ซือมู่หลิวและจูจุบของเขา อีกหนึ่งโมเมนต์สุดฮาของซือมู่หลิว ที่ทำเอาฉากต่อสู้บู๊ระทึกเปลี่ยนไปเลย ในขณะที่ชางชีกำลังต่อสู้อย่างเมามันกับคนร้ายกะว่าจะชาร์จกันเต็มที่ แต่แล้วก็ เอ้า เปลี่ยนจากฉากต่อสู้สุดระห่ำกลายเป็นโมเมนต์น่ารักมุ้งมิ้งไปเฉย งานนี้ไม่รู้ว่าที่นักแสดงอีกคนหายไปจากหน้าจอนั้น เพราะต้องทำตามบท หรือว่าแอบหนีไปขำกับจูจุบพิฆาตของฮีโร่หนุ่มกันแน่นะอควาฟิน่าตกใจหน้าโชเฟอร์ เบื้องหน้าภาพยนตร์เรื่องชางชี อาจจะเป็นการต่อสู้บู๊แหลก แต่เบื้องหลังนั้นฮาท้องแข็งสุดๆ อย่างฉากที่อควาฟิน่าซึ่งแสดงเป็นเคที่จะต้องขับรถเพื่อไล่ล่าหรือหนีบางสิ่งโดยมีโชเฟอร์อยู่ข้างๆ แต่ระหว่างที่กำลังขับอย่างเมามัน ดันเกิดเหตุแบบนี้ เอ้า ไปขับรถของเขาแล้วมาตกใจกันอีก งานนี้ทำเอาทีมงานอดใจไม่ไหวขำก๊ากกันเลยทีเดียว ไม่รู้ว่าจริงหรือเล่น แต่ที่แน่ๆแค่เห็นหน้าลุงโชเฟอร์เฉยๆก็ขำแล้วค่ะ ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็น กดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ